NASA เผยภาพจำลองหลุมดำมวลมหาศาล ในห้วงจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาล ยังมีปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์อีกมากมายที่รอการค้นพบและทำความเข้าใจครับ หนึ่งในนั้นก็คือการค้นพบหลุมดำมวลมหาศาลที่ล่องลอยอย่างอิสระในกาแล็กซี ซึ่ง NASA ได้เผยภาพจำลองเหตุการณ์อันน่าทึ่งนี้ให้เราได้เห็น ภาพชุดนี้แสดงให้เห็นถึงเหตุการณ์ฉีกทลายของดาวฤกษ์โดยแรงไทดันรอบหลุมดำมวลมหาศาล โดยเริ่มต้นจากภาพที่หลุมดำมวลมหาศาลล่องลอยอยู่ในกาแล็กซี สามารถตรวจจับได้ผ่านปรากฏการณ์เลนส์ความโน้มถ่วง จากนั้นดาวฤกษ์ที่หลงทางจะถูกดึงดูดเข้าไปในแรงโน้มถ่วงอันมหาศาลของหลุมดำและถูกยืดออก โดยผลกระทบของแรงไทดันเศษซากของดาวฤกษ์จะก่อตัวเป็นจานรอบหลุมดำ เกิดเป็นช่วงเวลาที่หลุมดำมีการสะสมมวลและปลดปล่อยรังสีออกมา การค้นพบนี้ไม่เพียงแต่จะช่วยให้เราเข้าใจถึงพลวัตของหลุมดำ แต่ยังเปิดหน้าต่างบานใหม่สู่ความเข้าใจในโครงสร้างและวิวัฒนาการของกาแล็กซีอีกด้วยครับ